ยามเช้าค่ะ ถ่าย YouTube ทีเดียวเลยเนาะ ฮะ ตอนเนี้ยอร่อยเนาะผัดโซชาเฉยๆอะนะ กินได้อร่อย เห็นไหมแค่ผัดผัดถั่วงอกไข่ต้มแล้วก็ผัดกะหล่ำปีก็อร่อย ไม่ไอกินแล้ว ซื้ออย่างเงี้ยดีกินข้าวเงี้ยดีไม่ต้องไปซื้อสลัดอะไร ชีส โฟมัสของยูอ่ะ หมดเกลี้ยงแล้วอุ้ยยังเหลืออยู่นิดนึง ไม่ครั้งที่แล้วนางไปซื้อแบบพวกสลัดกล่องใหญ่ๆกินไม่หมด เอาอย่างเงี้ยอร่อยอันนี้เดียวเอง ไปเสร็จแล้ว ใช้กระปุกอย่างเงี้ยห่อสบาย น้ำ แดดมาแล้ว มาทางนี้เนาะ แต่แดดเวลาเราไปไทยแดดมันอยู่ข้างหน้า โอ้ยอากาศเวลาแดดมาพรึบ มาเช้าหนาว ใส่แว่นกันแดดแว่นกันแดดอยู่ไหน อืมอากาศสดชื่นมากต่างจังหวัดปารีสนี่แออัดเชียว ฝนตกเอาลุงหายไปแล้ว
Dans neuf virgule quatre kilomètres.
จ่ายทางด่วน อะไรใช่ไหม รอบที่สองเนาะ ฮะ
สามสิบ
สามสิบยูโรทางด่วน วิอากาศหนาวอ่ะ เมื่อกี้ยังมีแดดอยู่เลยอ่ะ ฝนตกอีก
Continuez tout droit sur N cent cinquante-sept en direction de Rennes.
เมื่อวานเมื่อวานดูอากาศบ้านแม่ ยี่สิบเอ็ดแต่ว่าฝนตก
Continuez.
วิรอดูวัวน่ะชอบดูวัว ตอนเด็กแม่ให้เลี้ยงควายแม่ไปเลี้ยง อากาศฝนจะตกอ่ะ บรรยากาศต่างจังหวัด
Corse ou près des côtes du Languedoc pour les autres. Eh bien, des averses parfois orageuses sur la Bretagne, le littoral normand, l'Artois et les Flandres.
ดีนะใช้โซลาร์เซลล์นะ
Ah, mais ça va s'étendre hein, cet après-midi aux Hauts-de-France, à la région euh, parisienne,
คือแถวนี้วัวเยอะเนาะ แต่ว่าฝนตกวัวมันหาย
euh, à la Normandie. TikTok d'avoir exposé leurs enfants à des contenus euh, pouvant les pousser au suicide. Si que vous tombez malade,
เนี่ยที่รัก
euh, sachez-le, vous avez le droit de les reporter, vos vacances, hein, puisque c'est une décision qui a été prise par la Cour de cassation.
องุ่น แอปเปิล เนาะคิดว่า
L'arrêt de la plus haute juridiction était attendu pour mettre euh, le droit français en compte.
เหมือนกอด ดีเนาะ
Sébastien Lecornu qui estime qu'il faut une rupture aussi bien sur le fonds l'actionnaire d'Oracle qui est à la tête d'une fortune désormais de assez discret mais très proche de Trump.
หน้าร้อน เขาปลูกผักกันนะ เย่ได้เงิน นะ เฮ้ย วัว
Il est connu pour être impitoyable en affaires et met souvent sa fortune à disposition du Trumpisme. Le point sur le sport.
วัวเยอะ มากจ้า
Il raccroche l'O M était libre depuis le premier juillet et la fin de son contrat avec Rennes.
เป็นหมู่บ้าน
Prenez la deuxième sortie sur D cent soixante-treize.
ใบไม้เริ่มเปลี่ยนแล้ว
Au rond
Qu'est-ce que on
ส้มอร่อย
droite.
หวานเนาะ
Sortez à droite.
นี่ส้มไม่มีแม่น่าจะซื้อ เยอะ
Serrez à gauche vers D sept cent soixante.
บรรยากาศนะคะทุกคน ดอกไม้สวย อุ้ยฝนตก สดชื่นหนาวมากทุกคน เปิดแอร์ร้อน กินแคป โอ้ยอิ่ม ยามเช้าค่ะ ตรงนี้พระจันทร์ไปตรงโน้นพระอาทิตย์ ให้ได้เยียขึ้นจ้าพระอาทิตย์ยามเช้าจ้า ยามเช้าเตรียมไปทะเล ถ้าเห็นวัวถ่ายรูปนะเธอ
Dans deux virgule sept kilomètres. Tournez.
อยู่ต้อง ดูป่า ดูป่าเอาเอ้ย สดชื่นเนาะ เหมือนกระรอกอะ มีแต่ป่าจ้า มากินข้าวร้านอาหารแถวคาสิโนทะเลค่ะ ร้านประจำ อุ้ยน่าสุด จอด อ้าวทำไมเต็มนี่ไง มีที่จอดจะเลี้ยวไปตรงที่ไม่มีที่ ไป
Tournez à droite sur avenue Louis Pasteur.
มากินร้านเดิม วันนี้อากาศมันครึ้มๆเนาะ หอมอะกินร้านเดิมเหรอ
C'est mille fois.
ดิหรือว่าจะเช้งเหรอ เปลี่ยนไหมล่ะ
Casino,
เออ ลองถามดูซิ กินในคาสิโนก็ แต่คาสิโนมันมีไก่มีอะไรไหมล่ะ มันข้างในข้างนอกไม่เหมือนกันอะ คาสิโนในนี้มันจะเป็นปลาแล้วก็พวก
เป็นสามสิบ
อาหารทะเล
สาม
มันจะเป็นเมนูสามสิบยูโรก็โอเคนะ มี มีของหวานมีอะไรให้เนาะ ฝรั่งเขาชอบกินแบบพวกของหวานอะไรตบท้ายอะ คือหนาวอะ ชนแก้ว เฮ้ย เสียเวลาว่ะ เป็นชีวิตอยู่เนี่ย น่ากินจ้า โอ้ยทุกคนมันอร่อยมากอะหมดเกลี้ยงอะ คือนางกินไวหมดถง มีงานจ้าทีรักไปดูวงบ้าปะ อุ้ยเสียดายไม่ได้เปลี่ยนรองเท้า บรรยากาศ คนเยอะมาก อันนี้เราออกจากคาสิโน อุ้ยวงพอทีรักไปดูใช้ อยากไปอ่ะ
Le, le rôle
นางไม่ไปฉันไป
Xavier, notre équipe des champions en treizième position avec trois. Directement la question c'est des sprints, un kilomètre et un kilomètre hard hein, sur le sable. C'est entraînement militaire. Il y a de la tension, mon cher Thibaut, sur ces relais. Regardez ici le changement avec la caisse d'épargne. La réussite en vous. De Val de France aussi, on enchaîne. C'est un relais, voilà. Ah oui, parce qu'il y a quatre relais, on rappelle, quatre.
ทะเล สะอาด ไหม พาดูทะเลนะคะ
Bon, l'hôtellerie, merci.
อุ้ยเราเดินแบบสบายมากเลยอ่ะ ดูดิ
Merci. Merci beaucoup. Bravo, bravo.
L'équipe des directives, allez, allez, allez! Et ça arrive! Ouais! Juan Imhoff! Bravo l'équipe des champions! Et juste un petit mot, on a les supporters, les supporters. Donc là, c'est la course des champions de France. On n'est pas de quartier sur les ce matin. Comment ça s'est passé?
นกเยอะมากอุ้ยบินนั่นเลย มันแย่งกันเหรอ มันก็คิดว่าอยู่เป็นอาหารแหละไป ทุกคนดูเราเดินมากลางทะเลอ่ะ แบบดีมากเห็นไหม ตอนนี้เย็นถึง <laughs> เย็นจนหูอื้อแล้ว ล้างหันมา ชลี เดี๋ยวไปล้างขาเนี่ย เข้าไปในรถเพื่อน ดูดิ เราเดินมาครึ่งแบบ
Allez, il y a une arrivée là, regardez.
ทีแรกเราเดินมาครึ่งทะเลเนาะ
Les supporters, les fans
สมมติว่ามันลดไปถึงโน้นแล้วก็น่าเดิน
l'équipe qui va passer la ligne d'arrivée dans quelques instants. Sur ce triathlon.
โอ้ย
En relais. Yes. Yes.
ตรงนั้นคนเยอะมาก
Easy Pay. Easy Pay quarante et unième.
อุ้ยทีรักอาแต่เชชเวอร์หาย ไป กลับ อุ้ยดูเขาล้วทำล้วงอย่างนี้ดิ รั้วฟาง กลับได้เงินคืน
Tournez à gauche sur rue de la Rue de la Croix-Landry. Dans deux cents mètres, tournez à gauche sur rue du dix-neuf mars mille neuf cent soixante-deux.
Ouais, mais tout est fermé. Si tu veux ramener quoi?
Tournez à droite sur rue de la
วันนี้ อะไรวองเดดีไม่ใช่หรอ
Puis tournez.
ฟืนร้านอาหารค่ะ สวยเนาะดูดิที่รัก
Bah non, on va pas dans les roses, là. Non?
Ah non, non, non. Les roses, c'est... Tu as les บรรยากาศ
Ça,
C'est le délice du chef.
Ouais.
C'est ça. Voilà.
น่ากินมาก อิ่มแล้วไม่อยากได้ชั้นอย่างเงี้ย ที่นั่งอุ๊ยลมแรงมาก กินอิ่มแล้วค่ะทุกคน แม่มาสั่งอาหารกลับบ้านแล้วก็ซื้อขนมกลับบ้าน อาซัดร้านอาหารอาซัดฝนตกแรงจ้าทุกคนโอ้ย <laughs> เหยียบ ที่สองทุกคน
vingt-troisième, Palatine avec
หอยเยอะมากทุกคนนั่นแหละเขาเก็บใส่ถุงได้เต็มเลยอะดูตรงนั้นคนก็หาหอยกัน ตรงนี้นกนกมากินหอย ถ้าถ้าเราเดินไปตรงนี้มันมันมันนี่แล้วนะดินมันไม่ไม่เหมือนกันแล้วนะเนาะกลับแล้วจ้าไปดูดิมอง
Dans trois cents mètres, prendre à gauche sur D sept cent soixante.
เอ้ย ไอ้ฟูเม่อะฟูเม่ซอเตียปัดไหมอะจูปัสอุบานี่คำซ่าปัสอุบานะบรรยากาศบ้านนอก โอ้ยหมอก
Continuez pendant quatorze kilomètres.
บีโฟนูกลับบ้านก็ฝนตกเนาะ
อืม
ดู
Continuez tout droit pendant treize virgule cinq kilomètres jusqu'à D soixante-cinq.
อุ้ยหมอกเต็มเลยอ่ะ อุ้ยเหมือนหมอกเอ้ยเหมือน เหมือนน้ำแข็งเนาะ พาชมเมือง
Rond-point, prenez la troisième sortie sur D soixante-cinq.
อันนี้ซูเปอร์เนี่ยซูเปอร์โลโต้
Sur rue du Paradais, D soixante-cinq.
คือไม่มีรถไม่มีคนออกมาเนาะ เช้า
Rond-point, prendre la cinquième sortie sur chemin de l'Angle, route. Dans six cents mètres, utilisez la voie de droite pour prendre la sortie D cent quatorze en direction Roquebernet.
โอ้สวย มาก หมอกดิ มองเห็นไหมช้าๆมองเห็นไหมเนี่ย ช้าๆเลย อ่ะ ตัวนี้เหรอ อืม
Dans six cents mètres, utilisez la voie de droite pour prendre la sortie D cent quatorze en direction de Allaire, Allaire. Utilisez la voie de droite pour prendre la sortie D cent quatorze.
Dans trois cents mètres, au rond-point, prendre la cinquième sortie sur D cent quatorze.
หนาวนะโอ้ยหมอกทั่วเมืองเลย
Au rond-point, prendre des vers Redon, Rieux.
นางก็วนไปมาไปมา
Au rond-point, prendre la bretelle.
โอ้อันนี้มองไม่เห็น
Un kilomètre et demi.
โอ้ไอ้ตรงนั้นหมูเยอะมากมองไม่เห็นอะตรงนู้นอะมองไม่เห็นเลยอะเห็นเกาลัดอุ้ยเกาลัดเยอะว่ะพาดูป่า อันนี้ระวังม้า ระวังม้า หมู่บ้านคนละไม่ได้นกมันบินเนี่ย นก ก็
Dans cinq cents mètres, prendre à gauche sur impasse du Clos du Val, route de Redon. Val, route de Redon.
เฮ้ยคนขี่จักรยาน โอ้ยโอ้ยโอ้ย เพื่อนเหรอ
De l'angle, route de Redon en direction de Redon. Continuez sur D soixante et un kilomètres et demi.
ถ่ายทุกอย่างที่ขวางหน้า ที่ชอบ ไหมคนขี่จักรยานยามเช้า
Dans quatre cents mètres, à gauche, prendre D cent, prendre D cent soixante-dix-sept.
อ่ะ มีรถนิโคลัส ไลเนส มารี
Continuez sur D cent soixante-dix-sept pendant cinquante-sept kilomètres.
เกาลัดเกาลัดเหข้างทาง เนี่ย เป็นเอสไก หรือว่าคนทำอ่ะอ๋อทำเนาะ ฝั่งนี้ก็มี ระวังกวาง ชอบดูถนน แม่บอกว่าถ่ายแต่ถนน อืม ไอ้ข้าวโพด อ่ะที่รักน่าซื้อข้าวโพดตรงเนี้ยซื้อข้าวโพดไปอาจจะถูกนะแต่ว่ามันให้มาให้มาเนาะบางที่บอก ให้ สะพานลอยให้รถวิ่งนะไม่ได้ให้คนข้าม นี่ก็ระวังกวาง เปิดแอร์ร้อนเหรอ ไฟมันร้อน นกเกาะ ไอ้นี่ ใบไม้จะเปลี่ยนสีแล้วเนี่ยเนาะ นี่จะเปลี่ยนสีสวยนะ เหมือนสั้นจะคำอ่ะ ใช่ไหม แดดจะมาเหรอ ถนนมันโล่งๆสบายอะเนาะ รถเริ่มมากี่โมงสิบโมง สิบโมงเช้าเริ่มมีรถอะ เนาะ ฝนก็ตกฟ้า ฝนตกฟ้าไม่ร้องเนาะที่นี่ คือไร่ทานตะวันแบบเหี่ยวเหี่ยวเน่าหมดเลยเนาะปีนี้เนาะ ปีนี้ผลผลิตเกษตรกรแบบเหมือนแบบไม่ค่อยเยอะเนาะมีแต่แอปเปิล ฝนมันตกบ่อย ทำเป็นรู้ดีเนาะไอ้ เกษตรกรนะภาษาไทยอ่ะเวลาไม่เนี่ย maïs de blé เนี่ยจะเป็นเกษตรเข้าใจไหม มันเป็นแบบ เทิร์นเทิร์น ใบไม้เป็นสีที่ซ้ำมันใช้ couleur เนาะ
Dans six cents mètres.
มากินร้านออยไทยจ้า รสชาติอร่อยเลยอ่ะเข้มข้นเนาะ แบบใช่เลยอ่ะ ใช่ใช่รสชาติไทยอ่ะ กลับมาจากบ้านแม่ก็พากันหิวแบบอาหารไทยเนาะ